หนังสือ ตำนานแห่งเสรีภาพและหนทางแห่งการภาวนา The Myth of Freedom and the Way of Meditation โดยเชอเกียมตรุงปะผู้เขียน อนุสรณ์ติปยานนท์ผู้แปล สำนักพิมพ์ศรีปัญญา บทที่ 5 การภาวนาในชีวิตประจำวัน หัวข้อ กระทำการร่วมกับผู้คน แนวความคิดเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นนั้น ละเอียดอ่อนกว่าที่เราคาดคิดนัก โดยทั่วไปแล้ว เมื่อเราพยายามทำการช่วยเหลือใครก็ตาม เราก็เริ่มทำตัวเองให้เป็นที่น่าเบื่อหน่ายรำคาญ โดยเรียกร้องคาดหวังเอากับเขา และเหตุผลที่เราไปก่อกวนผู้อื่น ก็เพราะเราทนตัวเองไม่ได้ เราต้องการจะระเบิดออกไป ให้ใครต่อใครได้รับรู้ว่า เราเป็นคนเคร่งเครียดเอาจริงเพียงใด ด้วยเหตุนี้เราแผ่ขยายตนเองออก และรุกเข้าไปในดินแดนของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต เราอยากจะเป็นพระเอก โดยไม่สนใจใยดีว่าคนอื่นจะยอมรับเราหรือไม่ จริงๆแล้วเราแทบไม่อยากเปิดเผยบุคลิกภาพพื้นฐานของเราเลย เราเพียงแต่ต้องการครอบงำสถานการณ์รอบๆตัวเรา เราย่ำเท้า ตรงเข้าไปยังดินแดนของผู้อื่น โดยไม่สนใจเงื่อนไขใดๆที่ผู้อื่นมี อาจจะมีป้ายเตือนว่า โปรดรักษาสนามหญ้า กรุณาอย่าเดินลัดสนาม ทว่าทุกครั้งที่เราเห็นป้ายนี้ กลับยิ่งกระตุ้นให้เรารู้สึกหงุดหงิด ขุ่นเคือง และอยากจะต่อต้าน เราเสือกใส่ตัวเองเข้าไปในอาณาจักรของผู้อื่น เหมือนกับรถถังที่วิ่งตะลุยกำแพง เราไม่เพียงรุกรานทำลายดินแดนของผู้อื่น แต่ยังทำลายล้างดินแดนของตนเองอีกด้วย เป็นการทำลายล้างภายใน เราเป็นที่น่าเบื่อหน่ายของตนเองพอๆกับผู้อื่น ผู้คนส่วนใหญ่เกลียดสถานการณ์เช่นนี้ เขาไม่อยากรับรู้ว่าตัวเขาเองที่ทำตัวน่ารังเกียจ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งทำเป็นอ่อนโยนเยือกเย็น วางท่าสุภาพเรียบร้อย กระทำทุกสิ่งอย่างสงบเสงี่ยม สุขุม ความสุขุมเยือกเย็นที่แท้จริงนั้น หาใช่การทูตไม่ แสร้งปั้นหน้ายิ้มแย้ม พูดคุยอย่างสุภาพ ทว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จำต้องอาศัยพลังและปัญญาอันคมชัด มันเรียกร้องให้คุณเปิดดินแดนของคุณเองออก แทนที่จะกรีธาทัพเข้าไปในดินแดนของผู้อื่น มันเรียกร้องให้เลิกเล่นเกมดึงดูดหรือผลักไส มันเรียกร้องไม่ให้เราล้อมรั้วไฟฟ้าหรือรั้วแม่เหล็กรอบอาณาเขตของเราอีกต่อไป หากเราสามารถทำเช่นนี้ได้ ก็ดูยังพอมีโอกาสอยู่บ้าง ที่อาจทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น แต่ถึงกระนั้น เราก็ต้องระมัดระวังในการช่วยเหลือผู้อื่น เราได้แลเห็นถึงก้าวแรกที่จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง แต่เราก็ต้องการเวลาที่จะทำความคุ้นเคย เราต้องหยิบมันขึ้นมา ใส่เข้าไปในปาก เคี้ยว ลิ้มรส และกลืนมันลงไป คงต้องใช้เวลานานกว่าที่เราจะสามารถรื้อรั้วลงไปเสีย เราควรเริ่มด้วยการเรียนรู้ที่จะรักตนเอง หรือผูกมิตรกับตนเองเป็นเบื้องแรก เราไม่ควรทรมานตนเองให้มากไปกว่านี้ ขั้นต่อมาคือการเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับผู้อื่น เริ่มด้วยการสร้างสายสัมพันธ์กับเขา ค่อยๆช่วยเหลือเขาทีละเล็กละน้อย การปฏิบัติเช่นนี้ต้องใช้เวลายาวนาน และต้องอาศัยความอดทนและวินัยอย่างสูง ครั้นเราได้เรียนรู้ที่จะไม่ก่อกวนตนเอง ทำร้ายตนเอง และเริ่มเปิดตนเองต่อผู้อื่นแล้ว เมื่อนั้นเราย่อมพร้อมที่จะก้าวสู่ขั้นตอนที่3 อันได้แก่ การช่วยเหลือโดยปราศจากอัตตา โดยปกติแล้ว เมื่อเราช่วยเหลือใครสักคน เราย่อมคาดหวังบางสิ่งเป็นการตอบแทน เราพูดกับลูกๆของเราว่า พ่อต้องการให้เจ้ามีความสุข ดังนั้นพ่อจึงยอมเหนื่อยเพื่อเจ้า ซึ่งอาจแปลความหมายได้ว่า พ่ออยากให้เจ้ามีความสุข ก็เพราะอยากจะให้เจ้ามอบความสุขให้แก่พ่อ ทำให้พ่อชื่นใจ เพราะพ่อเองก็อยากจะมีความสุขด้วย ในขั้นตอนที่3ของการช่วยเหลืออย่างปราศจากอัตตานี้ หรือความกรุณาที่แท้นี้ เราจักไม่ทำสิ่งใด เพียงเพราะว่ามันทำให้เราเป็นสุข แต่เราทำสิ่งนั้น เพราะมันจำเป็นต้องทำ ทุกการกระทำ ทุกการตอบโต้ของเรา ต่อสถานการณ์รอบตัว เป็นไปอย่างไร้ตัวตน ปราศจากการรวมศูนย์ การกระทำนี้ไม่ใช่เพื่อท่านหรือเพื่อฉัน แต่เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สาดฉายไปทั่ว ถึงกระนั้นเราก็ยังไม่สามารถก้าวออกไปและลงมือสร้างกรุณาทานได้ในทันที แรกเริ่มเราจำต้องเรียนรู้ที่จะไม่ก่อกวนตนเอง เมื่อเราได้เริ่มผูกมิตรกับตนเอง เริ่มรักในสิ่งที่เราเป็น ไม่เกลียดชังส่วนหนึ่งส่วนใดของชีวิต ไม่ได้หลบซ่อนปิดบังมัน เมื่อนั้นเราย่อมสามารถเริ่มเปิดเผยตัวเราต่อผู้อื่น ถ้าเราสามารถเปิดเผยต่อผู้อื่นได้ โดยปราศจากการป้องกันตนเอง เมื่อนั้นบางทีเราจึงอาจช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างแท้จริง